สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องการเปรียบเทียบความยาวค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างเมตรและเซนติเมตรนะคะ ที่เราเรียนกันไปในครั้งที่แล้วนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะ 1 เมตรนะคะ จะมีค่าเท่ากับ 100 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ1 เมตรมีค่าเท่ากับ 100 เซนติเมตรหรือ 100 เซนติเมตรก็มีค่าเท่ากับ 1 เมตรนั่นเองนะคะ ในส่วนนี้นักเรียนจะต้องจำให้ได้นะคะสำหรับความสัมพันธ์ของเมตรและเซนติเมตรค่ะ เรามาทบทวนกันในแบบฝึกหัดนี้นะคะ ซึ่งนักเรียนได้ทำไปแล้วนะคะ ในภาพแรกนะคะ นักเรียนสังเกตได้ว่าจะมีรูปเก้าอี้นะคะ ที่มีความยาว 2 เมตร 10 เซนติเมตรเห็นไหมคะ2 เมตร 10 เซนติเมตรนะคะ ทีนี้คำถามนะคะ เขาให้เราเติมก็คือเก้าอี้ยาวจุดๆเซนติเมตร ในภาพเนี่ยเขาบอกเป็นเมตรกับเซนติเมตรมาค่ะ แต่พอถามเราเนี่ยถามแค่เซนติเมตรถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเมตรนะคะ 2 เมตรนะคะ ให้กลายเป็นเซนติเมตรค่ะ เมื่อ 1 เมตรเท่ากับ 2 เซนติเมตร ดังนั้น 2 เมตรก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ 2 เซนติเมตรนั่นเองโทษค่ะ 200 เซนติเมตรนั่นเอง เมื่อ 200 เซนติเมตรที่เราได้มาแล้วนะคะ เราก็จะนำไปบวกกับ 10 เซนติเมตรด้านหลังต่อค่ะ ฉะนั้นความยาวของเก้าอี้นี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 210 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าโจทย์เนี่ยให้เรามาคือ 2 เมตร 10 เซนติเมตรนะคะ แต่เวลาถามเราเนี่ยถามแค่เซนติเมตรอย่างเดียว ฉะนั้นนักเรียนจะต้องเปลี่ยนเมตรนะคะ ให้กลายเป็นเซนติเมตรก่อน และรวมกับเซนติเมตรด้านหลังก็จะได้เป็นค่าเซนติเมตรของเก้าอี้นี้ออกมานะคะ ต่อไปค่ะ อีกสักข้อหนึ่งนะคะ ทบทวนนะคะเป็นรูปตู้หนังสือนะคะ จะมีความกว้างมีความสูงและความยาวนะคะ ความสูงและความยาว ความสูงเนี่ยเขาบอกมาเป็นเซนติเมตรค่ะ 175 เซนติเมตรเห็นไหมคะ ความยาวก็คือ 220 เซนติเมตรค่ะคราวนี้ในภาพบอกมาเป็นเซนติเมตรนะคะ ทีนี้เรามาดูคำถามค่ะ บรรทัดแรกเลยนะคะ ตู้หนังสือสูงจุดๆเซนติเมตรค่ะ ตู้หนังสือสูงเซนติเมตรเราต้องเปลี่ยนอะไรไหมคะ ไม่ต้องถูกไหมคะ เพราะว่าในภาพเนี่ยเขาให้มาเป็นเซนติเมตรอยู่แล้ว ฉะนั้นนักเรียนตอบไปได้เลยว่า 175 เซนติเมตรใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะเขามีต่อว่าหรือสูงจุดๆเมตรจุดๆเซนติเมตร คราวนี้ค่ะให้เราบอกเป็นเมตรกับเซนติเมตรขึ้นมาค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะ1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรหรือ100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรนั่นเองนะคะตรงนี้นะคะของเรามีอยู่175เซนติเมตรค่ะฉะนั้นเราจะเอา100เซนติเมตรมาให้เป็น1เมตรนั่นเองและที่เหลือก็คือ75เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะตู้หนังสือยาวเท่าไหร่คะกี่เซนติเมตรคะ ตู้หนังสือก็จะยาว220เซนติเมตรนั่นเองนะคะหรืออีกแล้วค่ะหรือยาวกี่เมตรกี่เซนติเมตรคะนักเรียนจะเห็นได้ว่ามี200เซนติเมตรเห็นไหมคะครบ200เซนติเมตรแสดงว่าคือ2เมตรนั่นเองและเหลือเศษอีก20เซนติเมตรนั่นเองค่ะดังนั้นตู้หนังสือยาว2เมตรและ20เซนติเมตรนั่นเองนะคะนักเรียนพอจะเข้าใจนะคะอันนี้เราเรียนไปแล้วในคาบที่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาเปรียบเทียบความยาวกันค่ะ ในการเปรียบเทียบความยาวนะคะก็คือ ถ้าเกิดว่าหน่วยแตกต่างกันนะคะเราจะต้องทำหน่วยให้เหมือนกันก่อนแล้วค่อยมาเปรียบเทียบนะคะแต่ถ้าว่าหน่วยเหมือนกันอย่างเช่นเซนติเมตรกับเซนติเมตรเหมือนกันอยู่แล้วเราก็เปรียบเทียบได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าอีกตัวนึงเนี่ยเป็นเมตรกับเซนติเมตรแต่มาอีกตัวนึงเป็นเซนติเมตรอย่างเดียวเราต้องเปลี่ยนให้เหมือนกันก่อนนะคะถึงจะสามารถเปรียบเทียบได้ค่ะ ครูจะยกตัวอย่างนะคะในหนังสือนะคะหน้าที่105นะคะหนังสือหน้า105นักเรียนเปิดและทำไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะก่อนอื่นนะคะเรามาดูกันก่อนนะคะเรามาวัดความสูงของแต่ละคนกันก่อนค่ะแล้วค่อยมาเปรียบเทียบกันนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าทุกคนเนี่ยใช้เครื่องวัดชนิดเดียวกันนะคะดังนั้นหน่วยก็จะเหมือนกันอยู่แล้วนะคะฉะนั้นในแบบฝึกหัดนี้ก็คือหน่วยก็จะเหมือนกันอยู่แล้วเราก็สามารถเปรียบเทียบได้เลยนะคะแต่ก่อนจะเปรียบเทียบนั้นนะคะเราจะต้องวัดให้ได้ก่อนค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความสูงเท่าไหร่นะคะเรามาดูคนแรกก่อนค่ะคนแรกนะคะต้นนะคะ ต้นนะคะสูงเท่าไหร่คะนักเรียนดูต้นนะคะ ที่ศีรษะของต้นจะมีเส้นประสีแดงนะคะซึ่งจะไปอยู่ที่ระหว่าง100กับ110ค่ะครึ่งหนึ่งพอดีเลย100ถัดไปก็จะมีขีดเล็กๆนะคะถัดออกไปนะคะจนไปจรดที่ศีรษะของต้นนะคะนักเรียนคิดว่าต้นสูงเท่าไหร่คะ ต้นสูง105เซนติเมตรนั่นเองค่ะทำไมถึงเป็น105ดูนะคะเส้นประสีแดงนะคะจะไปอยู่ระหว่าง100กับ110พอดีนะคะซึ่งถ้าเรานับจาก100นะคะและนับขีดเล็กต่อไปเป็น101 102 103 104 105ก็จะมาเจอที่105พอดีเลยค่ะ ต่อไปค่ะน้ำค่ะเด็กผู้หญิงใส่ชุดสีฟ้านะคะสูงเท่าไหร่คะ น้ำนะคะเส้นประสีแดงที่ศีรษะของเขาตรงกับจำนวนใดคะ 130 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ตรงพอดีเลยนะคะ ต่อไปขวัญค่ะ ขวัญสูงมากเลยนะคะ ขวัญเนี่ยสูงเท่าไหร่ดูสิคะ ศีรษะนะคะเขาจะมีเส้นประสีแดงเล็กๆอยู่นะคะ ไปจรดที่ 150 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ขวัญสูง 150 เซนติเมตร ต่อไปค่ะ ตั้มค่ะ ตั้มสูงเท่าไหร่คะลองดูสิคะ ตั้มสูงเท่าไหร่ ตั้มเนี่ยสูงเท่ากับใครเลยคะ ดูดีๆสิคะ ขีดเส้นประของเขาเนี่ยเหมือนของใครเลย เหมือนของต้นเลย ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเขาก็จะสูง 105 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ สุดท้ายตูนค่ะ น้องเล็กเลย คนเล็กนะคะ ดูสิคะ ศีรษะของตูนนะคะ ไปตรงกับจำนวนใดคะ 90 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยตูนสูง 90 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เมื่อเรารู้ความสูงของแต่ละคนแล้ว คราวนี้เราลองมาเปรียบเทียบกันโดยการตอบคำถามนะคะ ซึ่งอยู่ในหน้า 105 นะคะ นักเรียนสามารถทำไปพร้อมๆกับคุณครูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เรามาดูข้อแรกข้อที่ 1 กันค่ะ ข้อที่ 1 ถามว่านะคะ ขอให้เติมนะคะ ตั้มสูงจุดๆเซนติเมตร นั่นแสดงว่าเราต้องเติมไปนะคะ ว่าตั้มเนี่ยสูงกี่เซนติเมตรนะคะ เมื่อกี้เราช่วยกันดูแล้วนะคะ ตั้มสูงเท่าไหร่คะ 105 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ต้นกับตั้มค่ะ ต้นสูงกว่าหรือ สูงเท่ากับ หรือว่าเตี้ยกว่าคะ ต้นกับตั้ม ต้นกับตั้มเป็นยังไงคะ สูงเท่ากับ ถูกไหมคะ ต้นกับตั้มเนี่ยสูงเท่ากันเลย ฉะนั้นเราต้องเติมคำว่า ต้นสูงเท่ากับตั้มนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ถ้าให้คนสูงที่สุดยืน ท้ายแถว ดูดีๆนะคะ ถ้าให้คนสูงที่สุดยืนท้ายแถว จะได้จุดๆยืนท้ายแถว นักเรียนคิดว่าใครคะ ที่จะยืนเป็นคนสุดท้ายท้ายแถวเลยค่ะ สูงสุด ขวัญนั่นเองค่ะ เพราะขวัญสูงที่สุดเลย ถูกต้องไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 จุดๆๆเตี้ยที่สุด ใครคะ เตี้ยที่สุด ใครเอ่ย ตูนนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะทุกคน ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ต้นค่ะ และก็จุดๆๆตูน เราควรจะเติมคำว่าอะไรดีคะ โดยจะมีคำว่าสูงกว่า เตี้ยกว่า สูงเท่ากับนะคะ ต้นเป็นยังไงคะกับตูน สูงกว่านั่นเอง ต้นจะสูงกว่าตูน นักเรียนดูที่เราหากันเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วต้นสูงกว่าตูนเท่าไหร่ ต้นสูงกว่าตูนเท่าไหร่คะ ต้นเนี่ยเท่าไหร่คะ 105 ใช่ไหมคะ ตูนเนี่ย 90 105 ลบ 50 ก็จะได้เท่ากับ 15 นั่นเองค่ะ แสดงว่าต้นสูงกว่าตูนอยู่ 15 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ น้ำกับขวัญค่ะ ข้อที่ 6 น้ำกับขวัญเป็นยังไงคะ น้ำเตี้ยกว่า ขวัญถูกต้องไหมคะเตี้ยกว่าอยู่เท่าไหร่คะ เตี้ยกว่าเท่าไหร่คะน้ำเนี่ย เตี้ยกว่าขวัญ20 เซนติเมตรนั่นเองค่ะเพราะขวัญเนี่ยสูงถึง150ถูกต้องไหมคะน้ำเนี่ยสูงแค่130ลบกันก็จะเหลือ20 เซนติเมตรนั่นเอง ต่อไปค่ะข้อที่7เรามาเรียงลำดับกันค่ะคนที่สูงนะคะจากความสูงที่น้อยไปมากค่ะ น้อยไปมากนะคะ ฉะนั้นคนที่เตี้ยกว่าก็จะขึ้นก่อนถูกต้องไหมคะน้อยไปมากนะคะคนแรกใครเอ่ยน้อยไปมาก ปูนนั่นเองค่ะเก่งมากเลยค่ะทุกคน ต่อไปค่ะต้น ถัดออกไปค่ะตั้มนะคะ ต่อไปค่ะน้ำนะคะ น้ำ ต่อไปค่ะ ขวัญ หรือ มีหรือด้วยนะคะเพราะทำไมถึงมีหรือจำได้ไหมคะตอนนี้เราเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะที่มีหรือเพราะว่าจะมีอยู่2คนที่มีส่วนสูงเท่ากันดังนั้น2คนนั้นใครจะขึ้นก่อนก็ได้ระหว่างต้นกับตั้มถูกต้องไหมคะในตอนแรกเนี่ยต้นเนี่ยขึ้นก่อนฉะนั้นข้างหลังตั้มก็จะขึ้นก่อนบ้างนะคะตูนแล้วก็จะมาเป็นตั้มนั่นเอง ต้นนะคะแล้วก็น้ำสุดท้ายสูงที่สุดก็คือขวัญนั่นเองค่ะนี่ก็คือการเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะถ้าเกิดว่ามีคนสูงเท่ากันนะคะเราก็จะมีการเขียนนะคะสามารถเขียนเป็นหรือได้คือคนใดคนหนึ่งจะขึ้นก่อนก็ได้นะคะก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะคะใครจะขึ้นก่อนขึ้นหลังก็ได้เฉพาะคนที่เท่ากันเท่านั้นนะคะ ต่อไปเรามาดูสักตัวอย่างหนึ่งค่ะซึ่งอยู่ในหน้า107นะคะอยู่ในหน้า107คราวนี้เนี่ยหน่วยเขาจะไม่เหมือนกันค่ะมีทั้งเมตรเซนติเมตรมีทั้งเซนติเมตรอย่างเดียวนะคะคราวนี้นะคะเราจะสามารถเปรียบเทียบกันได้อย่างไรนะคะในข้อนี้นะคะเขาจะให้เราเติมคำตอบและเติมคำว่ายาวกว่าสั้นกว่าหรือยาวเท่ากับ ยาวกว่าสั้นกว่าหรือยาวเท่ากับนะคะนักเรียนดูในหน้า107ได้เลยนะคะ เรามาดูแต่ละชิ้นนะคะของแต่ละชิ้นกันค่ะชิ้นแรกนะคะริบบิ้นค่ะเขาบอกว่าริบบิ้นเนี่ยยาว8เมตร45เซนติเมตรค่ะ เชือกไนล่อนนะคะยาว925เซนติเมตรนะคะ ธงราวสามเหลี่ยมค่ะยาว505เซนติเมตรนะคะ กระดาษสายรุ้งค่ะ6เมตร40เซนติเมตรนะคะ เชือกสีแดงค่ะยาว640เซนติเมตรนะคะ บันได2เมตร50เซนติเมตรค่ะคราวนี้เรามาช่วยกันตอบคำถามแต่ละข้อกันนะคะ ข้อที่1ค่ะ ริบบิ้นยาว8เมตร45เซนติเมตรหรือจุดๆเซนติเมตร เขาให้เรามาเป็นเมตรกับเซนติเมตรแต่ให้เราเติมแค่เป็นเซนติเมตรอย่างเดียวเราจะทำยังไงคะเข้าสู่เรื่องเดิมเลยค่ะนั่นคือความสัมพันธ์ของเมตรและเซนติเมตรนะคะ1เมตรเท่ากับกี่เซนติเมตรคะ1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรนั่นเองแสดงว่า8เมตรของเราจะกลายเป็นกี่เซนติเมตรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ800นั่นเองและ800ของเราก็ต้องไปรวมกับ45เซนติเมตรด้านหลังด้วยฉะนั้นคำตอบก็คือ845เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ชนิดต่อไปค่ะเชือกไนล่อนค่ะ เชือกไนล่อนยาวเท่าไหร่คะ ยาวกี่เซนติเมตรเขาถามมาเป็นเซนติเมตรแล้วสิ่งที่เขาบอกเรามาก็เป็นเซนติเมตรเหมือนกันฉะนั้นเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วค่ะเขียนลงไปเลย925เซนติเมตรนั่นเองนะคะทีนี้เราก็สามารถจะเปรียบเทียบได้แล้วค่ะระหว่างริบบิ้นกับเชือกไนล่อนเนี่ย เราควรจะเติมคำว่ายาวกว่าสั้นกว่าหรือยาวเท่ากับเพราะตอนนี้หน่วยของเขาเหมือนกันแล้วคือเซนติเมตรเราสามารถเปรียบเทียบได้เลยระหว่าง845กับ925นั่นเองค่ะ ริบบิ้นยาว845เซนติเมตรส่วนเชือกไนล่อนยาว925เซนติเมตรดังนั้นริบบิ้นเป็นยังไงคะ สั้นกว่าถูกต้องไหมคะสั้นกว่าเชือกไนล่อนนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในข้อนี้นะคะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างริบบิ้นความยาวริบบิ้นกับเชือกไนล่อนนะคะซึ่งเขาให้ความยาวริบบิ้นมาเป็นเมตรกับเซนติเมตรส่วนเชือกไนล่อนเนี่ยเป็นเซนติเมตรนะคะเราจะต้องทำให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนถึงจะเปรียบเทียบกันได้ดังนั้นเราเลยไปเปลี่ยนริบบิ้นนะคะจากที่เป็นเมตรกับเซนติเมตรเนี่ยให้เป็นเซนติเมตรอย่างเดียวนะคะก็จะได้มาเป็น845นั่นเองนะคะซึ่งสามารถที่จะเปรียบเทียบกับเชือกไนล่อนได้นะคะ มาดูข้อที่2กันค่ะคราวนี้เปรียบเทียบระหว่างเชือกสีแดงกับเชือกกับกระดาษสายรุ้งค่ะเชือกสีแดงกับกระดาษสายรุ้งนะคะเชือกสีแดงเนี่ยเขาให้มาเป็นเซนติเมตรค่ะส่วนกระดาษสายรุ้งให้มาเป็นเมตรกับเซนติเมตรนะคะคราวนี้เราลองมาเปลี่ยนให้เขากลายเป็นเมตรกับเซนติเมตรบ้างนะคะ เชือกสีแดงยาว640เซนติเมตรนะคะเราจะเปลี่ยนเป็นเมตรกับเซนติเมตรได้ยังไง เขามีถึง600กว่าเลยถูกต้องไหมคะ600เซนติเมตร40เนี่ยเรายังไม่เอามาก่อนเพราะว่าเขาเป็นเศษที่ไม่ถึง100เนาะฉะนั้นเราดูที่หลักร้อยเลยค่ะคือ600ถูกต้องไหมคะ600เซนติเมตรเนี่ยเท่ากับกี่เมตรคะ ถ้า100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตร ฉะนั้น600เซนติเมตรก็เท่ากับ6เมตรนั่นเอง และมีอีก40เซนติเมตรที่เหลือนะคะ กระดาษสายรุ้งล่ะคะ กระดาษสายรุ้งก็คือ6เมตร40เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ดังนั้นเชือกสีแดงกับกระดาษสายรุ้งเป็นยังไงกันคะ ยาวกว่าสั้นกว่า หรือว่ายาวเท่ากับคะ จะเห็นได้ว่าเมตรก็6เมตรเหมือนกัน เซนติเมตรก็40เซนติเมตรเหมือนกัน ฉะนั้นยาวเท่ากับค่ะ พอจะได้ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อ3ค่ะ ข้อ3นะคะ คราวนี้เราจะเปรียบเทียบบันไดกับธงราวสามเหลี่ยมค่ะ บันไดกับธงยาวสามเหลี่ยมค่ะ หน่วยไม่เหมือนกันอีกแล้วนะคะธงเนี่ยหน่วยเป็นเซนติเมตรค่ะ505เซนติเมตร ส่วนบันไดนะคะมีหน่วยเป็น2เมตรค่ะกับ50เซนติเมตรไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบเลยไม่ได้นะคะ จะต้องทำหน่วยให้เหมือนกันก่อน บันไดยาวเท่าไหร่บันไดเนี่ยยาว2เมตร50เซนติเมตร หรือถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรก็จะได้เท่ากับ250เซนติเมตรนั่นเอง เพราะว่าอะไรคะ2เมตรก็คือ200เซนติเมตร และ200เซนติเมตรนั้นมารวมกับ50ทางด้านหลังก็จะได้เป็น250เซนติเมตรนั่นเองนะคะ คราวนี้ธงราวค่ะ ธงราวสามเหลี่ยมยาวเท่าไหร่คะ505เซนติเมตรนั่นเอง นักเรียนจะเห็นได้ว่าตอนนี้เรามีหน่วยเซนติเมตรกับเซนติเมตรที่สามารถเปรียบเทียบกันได้แล้วนะคะ นั่นคือบันไดยาว250เซนติเมตร ส่วนธงนะคะยาว505เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาดังนั้นเขามาถามว่าธงราวสามเหลี่ยม ขึ้นด้วยธงราวสามเหลี่ยมก่อนนะคะธงราวสามเหลี่ยมกับบันไดค่ะ เป็นยังไงกันธงราวสามเหลี่ยมยาวกว่าสั้นกว่าหรือยาวเท่ากับคะ ธงราวสามเหลี่ยมยาวกว่านั่นเองนะคะธงราวสามเหลี่ยมมีถึง505เซนติเมตรค่ะ ส่วนบันไดมีแค่อะไรคะ250เซนติเมตรแค่นั้นเอง ฉะนั้นธงราวสามเหลี่ยมจะยาวกว่านะคะ นักเรียนพอจะได้ไหมคะ หลักการง่ายๆก็คือในการเปรียบเทียบเนี่ยเราจะต้องทำหน่วยให้เหมือนกันก่อนนะคะ ให้ถ้าเราจะดูถ้าเขาให้มาเป็นเมตรเซนติเมตรนะคะ และเทียบกับเซนติเมตรเราก็ต้องเปลี่ยนให้มาเป็นเซนติเมตรให้เหมือนกัน หรือเราจะเปลี่ยนเซนติเมตรให้กลายเป็นเมตรกับเซนติเมตรก็ได้นะคะ มีทั้งสองรูปแบบนะคะ แล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ ทีนี้นะคะครูก็จะมีอีกหน้าหนึ่งที่เป็นการเปรียบเทียบระยะทางนะคะ ซึ่งเขาจะบอกระยะทางมาเป็นเมตรนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้ให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน้า 109 นั่นเองนะคะสำหรับตรงนี้ให้นักเรียนอ่าน คำถามและก็เติมลงไปให้ถูกต้องนะคะ เป็นการเติม ระยะทางนะคะที่ถูกต้องจากการดูแผนผังนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือในการเปรียบเทียบความยาวนะคะ ที่มีหน่วยต่างกันนะกรณีมีหน่วยต่างกัน เราต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเปรียบเทียบกันนะคะ เราจะไม่สามารถเปรียบเทียบทีก่อนได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าความยาวของสิ่งของชิ้นแรกเนี่ยเป็นเมตรกับเซนติเมตร เป็นเมตรกับเซนติเมตรนะคะ ชิ้นที่2เป็นเซนติเมตรอย่างเดียว ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันเลยนี่ไม่ได้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนให้เหมือนกันก่อน จะเปลี่ยนให้เป็นเมตรกับเซนติเมตรก็ได้ หรือจะเปลี่ยนให้เป็นเซนติเมตรก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ งานที่ครูจะมอบหมายให้นักเรียนก็คือ 3 หน้านะคะ ก็คือหน้าที่ 105 นะคะ หน้าที่ 107 และหน้าที่ 109 นะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยได้ทำไปพร้อมๆกับคุณครูแล้ว 2 หน้านะคะ ก็เหลืออีกหน้าหนึ่งที่นักเรียนจะต้องทำเองนะคะ หน้า 105 107 แล้วก็ 109 ส่งคุณครูมา 3 หน้านะคะ เหมือนเดิมค่ะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปและส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ